ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคมครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายไทยลีกกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านสยามสปอร์ตครับได้ออกมาอัปเดตเลยครับว่ามีวงในได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าทางด้านลำพูน วอริเออร์ได้ยื่นซื้อทางด้านดิโก้ หลุยส์ ซานโตเข้ามาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ อย่างไรก็ตามครับก่อนอื่นครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าข่าวนี้ต้องกรองกันหน่อยครับแต่เป็นทางฝั่งของเว็บไซต์สยามสปอร์ตครับเมื่อล่าสุดได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าทางด้านลำพูน วอริเออร์ได้เปิดโต๊ะเจรจากับทางด้านเอเย่นต์ของดิโก้ หลุยส์ ซานโตนักเตะของทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดแล้วเลยครับและคาดว่าจบเกมในสัปดาห์นี้ครับน่าจะได้บทสรุปที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับความคืบหน้าเกี่ยวกับอนาคตของทางด้านดิโก้ หลุยส์ ซานโตครับกองหน้าชาวบราซิลของทัพเดรบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับที่ได้ชื่อในเกม สาม เกมลีกล่าสุดครับและมีกระแสข่าวลือนะครับว่าอาจจะต้องเก็บกระเป๋าออกจากทีม บี จี สเตเดียมและก็ได้ตกเป็นข่าวอยู่กับทีมราชันคูขาวลำพูน วอริเออร์ว่ากำลังให้ความสนใจในการล่าตัวพรมทัพในเลกที่สองนั่นเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับได้รับการเปิดเผยจากวงในของสโมสรลำพูน วอริเออร์เลยครับเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวว่าทางสโมสรครับได้เปิดเจรจาคุยกับทางด้านเอเย่นต์ของดิโก้ไปแล้วครับพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้ไปพิจารณาแต่ตอนนี้ครับทุกอย่างยังคงเงียบอยู่และคาดว่าเรื่องนี้ครับคงจะต้องรอให้จบเกมสุดสัปดาห์นี้ก่อนครับน่าจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้ครับว่าทางด้านดิโก้จะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านแฮมิลตันกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าทางด้านการท่าเรือ เอฟซีครับโคตรที่จะมั่นใจมากขึ้นครับหลังปลดล็อกคว้าชัยชนะได้สำเร็จนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านแฮมิลตัน โซอาเรสครับกองหน้าของการท่าเรือ เอฟซีครับได้ออกมาเปิดเผยครับก่อนที่จะบุกไปเยือนสุโขทัย เอฟซีครับในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นัดที่สิบนี้เองนะครับโดยแข้งวัย สามสิบห้า ปีครับล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยก่อนเกมเลยครับว่ามันสำคัญมากที่เรากลับมาชนะอีกครั้งและเก็บเพิ่มได้อีกสามคะแนนแน่นอนเลยครับว่าสิ่งนี้ครับจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราในการทำงานต่อไปผมมีความสุขทุกครั้งครับที่ทำประตูได้แต่ผมก็พูดมาตลอดครับว่าผมไม่เคยให้ความสำคัญกับผลงานของส่วนตัวมากกว่าผลงานของทีมตอนนี้ครับเราต้องทำงานหนักเพื่อที่จะปรับปรุงในทุกด้านครับและเราต้องพยายามรักษามาตรฐานผลการแข่งขันที่ดีให้ได้เลยครับและโดยในส่วนของสุโขทัยครับกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีครับผมรู้เลยครับว่าพวกเขาครับไม่แพ้ใครเลยในช่วงห้าเกมหลังสุดและเสียแค่สองประตูดังนั้นครับมันจะไม่ใช่เกมง่ายอย่างแน่นอนเราต้องไปที่นั่นด้วยสมาธิตลอดเก้าสิบนาทีและพยายามครับที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเก็บชัยชนะเกมเยือนนัดเล็กของเราไว้ได้สถานการณ์ในตอนนี้ครับเราตามหลังทีมจ่าฝูงหลายคะแนนครับแต่ฤดูกาลครับยังอีกยาวไกลผมเชื่อเลยครับว่าโอกาสยังเปิดกว้างและเราทุกคนครับจะพยายามสู้ให้ถึงที่สุดกับทุกรายการที่เราลงเล่นนั่นเองนะครับ และโดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของการท่าเรือ เอฟซีครับก็จะออกไปเยือนสุโขทัย เอฟซีครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับที่สนามทุ่งทะเลหลวงสเตเดียมนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเดนิส มูริโรกันหน่อยครับหัวหอกของชลบุรี เอฟซีล่าสุดครับเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ขอบคุณแฟนบอลฉลามชลเลยครับหลังตนเองครับกำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูสภาพร่างกายการบาดเจ็บครับโดยเตรียมที่จะ comeback กลับมาช่วยทีมอีกครั้งในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านดาวยิงชาวบราซิลเลียนอย่างทางด้านมูริโรครับวัย สามสิบ ปี ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวนะครับว่าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับและทุกๆท่านที่คอยช่วยเหลือผมครับที่ support ผมในทุกเรื่องให้กลับมาครับมันยากจริงๆครับใน moment แบบนี้ครับผมอยากที่จะกลับมายิงประตูให้กับแก่แฟนๆวันนี้ครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้กลับมาทำทำในสิ่งที่ผมรักอีกครั้งผมต้องปรับปรุงครับและแก้ไขในสิ่งต่างๆและกลับมาแข็งแกร่งให้เร็วที่สุดต้องสร้างความมั่นใจและสมรรถภาพร่างกายทางร่างกายลดน้ำหนักและพยายามที่จะปรับตัวกับฟุตบอลอีกครั้งกลับมาอยู่ในเส้นทางของผมขอขอบคุณพระเจ้าครับที่จะคุ้มครองผมและผมจะกลับมาดีกว่าเดิมขอบคุณพระองค์ครับสำหรับสิ่งต่างๆและผมจะกลับมาแหละครับและสำหรับผลงานของทางด้านเดนิส มูริโร่ครับในฤดูกาลที่ผ่านมากับชลบุรี เอฟซีครับทุกรายการลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดยิงไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ด้วยกันนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราต้องให้เครดิตเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอทคอม กันด้วยครับเมื่อล่าสุดได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าอดีตกุนซือของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอย่างทางด้านโบซิดาบันโดวิชครับเสนอชื่อขอคุมทีมชาติเวียดนามนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันเลยครับหลังจากที่มีข่าวเลยครับว่าทางด้านปาร์คอังซอครับกุนซือชาวเกาหลีใต้เตรียมที่จะแยกทางกับทีมชาติเวียดนามครับหลังหลังเสร็จสิ้นภารกิจพาทีมลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิเร็กทีครับ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองล่าสุดเลยครับสื่อของเวียดนามครับได้ออกมารายงานข่าวเลยครับว่าทางด้านโบซิดาบันโดวิชครับกุนซือชาวมอนเตเนโกรได้ยื่นโปรไฟล์ขอคุมทีมชาติเวียดนามครับต่อจากปาร์คอังซอนั่นเองนะครับ และล่าสุดเช่นเดียวกันครับล่าสุดเลยครับทางด้านโบซิดาบันโดวิชครับก็ยังให้สัมภาษณ์กับสื่อเวียดนามอีกเลยครับว่าถือเป็นเรื่องที่ดีครับหากได้คุมทีมชาติเวียดนามผมรู้จักเวียดนามจากหลายแมตช์ครับที่ลงเล่นกับทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทางการโค้ชปาร์คอังซอครับเป็นโค้ชที่ดีเขาสร้างทีมได้อย่างแข็งแกร่งและมีความมั่นคงตลอดหลายปีที่ผ่านมาเวียดนามครับเป็นทีมที่มีระเบียบวินัยครับและมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับและสำหรับทางด้านโบซิดาบันโดวิชครับเคยเป็นอดีตกุนซือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับและเคยพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกมาแล้วสองสมัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และส่วนผลงานล่าสุดครับได้คุมทีมอย่างทางด้านชัยนยินครับในลีกประเทศอินเดียก่อนที่จะแยกทางกันเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานั่นเองเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่หลังเกมของทางด้านสวรรค์แคทกับกวางโซกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านเควินแบ็กเวลครับออกมายอมรับเลยครับว่าทางด้านสวรรค์แคทผิดหวังนิดหน่อยครับแต่ก็ต้องสู้กันต่อไปนั่นเองนะครับโดยสัปดาห์เควินแบ็กเวลครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของนครราชสีมามาได้สี่ครับได้ออกมาเปิดเผยหลังจบเกมเลยครับที่บุกไปพ่ายต่อลีโอเชียงรายยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่สิบที่ผ่านมานั่นเองนะครับ และโดยในขณะเดียวกันเลยครับกุนซือชาวอังกฤษครับได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดเลยครับว่าเกมล่าสุดผมเสียใจกับผลการแข่งขันนิดหน่อยเราน่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้เพราะเราสามารถสร้างโอกาสได้พอสมควรแต่เหลือแค่ความแม่นยำครับในการจบสกอร์เท่านั้นแน่นอนเลยครับว่าเกมนี้ครับเราอาจที่จะผิดหวังครับหลังจากนี้เราจะกลับไปทำงานหนักเพื่อที่จะเล่นเกมต่อไปทั้งสัปดาห์เราคุยกับนักเตะครับให้กลับมาสู้กันต่อเราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีและมองว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างของเรานั่นเองนะครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของนครราชสีมามาเอฟซีครับก็จะเปิดบ้านพบกับราชบุรี เอฟซี ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ